Bangsaothong บางเสาธงไรเดอร์
แต่งงานแต่ง
นี่ของเสียเล็ก มากินเลี้ยงต้อนรับน้องใหม่กันครับวันนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอ้ อันนี้ของผมเอง
บัง นี่จะเกิดเหตุ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู นี่ของเพื่อนอีทเพื่อนซี แต่งแนวญี่ปุ่นครับคันนี้
ไงเป็นไง เด็กแนว
นี่ครับ มีลายการ์ตูนด้วยคันนี้ครับ มารับน้องใหม่สองคน เดี๋ยวยังเหลืออีกหกคันมั้ง ไม่แน่ใจ ไรเดอร์
แนวสปอร์ตเลย เนี่ย เก๋มันเลย แก๊กแก๊กแก๊กสปอร์ต